สวัสดีค่ะ อ้อมคุณปิยาที่ดินออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการภูรีแลนด์สี่ค่ะ ทางเรานะคะจะมาอัปเดตโครงการให้ฟังกันค่ะ ตอนนี้นะคะทางโครงการภูรีแลนด์สี่ค่ะ ได้ทำการล้อมรั้วแบ่งแยกหลักเขตแปลง หนึ่งถึงเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นรั้วคาวบอยสามชั้นค่ะ ส่วนด้านข้างและด้านหลังนะคะ เป็นรั้วลวดหนาม และที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ มีรถแมคโครค่ะกำลังขุดบ่อน้ำไว้อยู่ภายในแปลงที่ดินนะคะ โครงการภูรีแลนด์สี่นี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ และเอกสารสิทธิ์นะคะ เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จค่ะ โครงการภูรีแลนด์สี่นี้นะคะ ถือว่าเป็นที่ดินที่น่าอยู่อีกแปลงหนึ่งเลยค่ะ เพราะอากาศดีนะคะ อยู่ในเขตชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้าน เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนนะคะ หรือจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ และยังสามารถทำแปลงเกษตรได้ด้วยนะคะ เพราะดินที่นี่ค่ะ ดำและดีมากๆเลยค่ะ แถมยังมีขุดบ่อน้ำนะคะ ทำโคกหนองนาไว้ให้ในแปลงที่ดินด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทางโครงการภูรีแลนด์สี่นะคะ ได้ทำการปิดการขายแปลง เอ หนึ่ง ถึง เอ สาม นะคะ และแปลง เอ หก ถึง เอ เก้า ค่ะ ส่วนแปลงที่เหลือนะคะ จะเป็นแปลง เอ สี่ กับ เอ ห้า ค่ะ ที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ เป็นแปลง เอ สี่ ค่ะ เนื้อที่ สอง ไร่ สอง งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ สี่สิบแปด เมตร ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เมตรค่ะ
และแปลง เอ ห้า นะคะ ตามอ้อมมาเลยค่ะ แปลง เอ ห้า นี้นะคะ มีขนาดเนื้อที่ค่ะ สอง ไร่นะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทค่ะ
หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ สามสิบ เมตร ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เมตรค่ะ
เรามาย้ำกันอีกครั้งนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับภายในโครงการภูรีแลนด์สี่นี้ค่ะ ฟรีโอนค่ะ ฟรีน้ำไฟ ฟรีมิเตอร์ไฟฟ้านะคะ และล้อมรั้วค่ะ รั้วด้านหน้าเป็นรั้วคาวบอยสามชั้นอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ ส่วนด้านข้างและด้านหลังค่ะ เป็นรั้วลวดหนาม มีกล้องวงจรปิดนะคะ มีไฟถนนค่ะ ขนาด สามร้อย วัตต์นะคะ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ และพร้อมปรับขุดบ่อน้ำให้นะคะ ขนาด สิบห้าคูณยี่สิบ เมตร อีกจำนวนหนึ่งลูกค่ะ
และที่พิเศษสุดๆไปกว่านั้นนะคะ ทางโครงการภูรีแลนด์สี่ค่ะ ยังใจดีต่อโปรโมชั่นสำหรับลูกค้านะคะ ที่จองที่ดินแปลง เอ สี่ และ เอ ห้า ค่ะ แถมฟรีศาลาไม้ไผ่ให้อีกหนึ่งหลังด้วยค่ะ ส่วนเรื่องการเดินทางมายังที่ดินโครงการภูรีแลนด์สี่นะคะ จากแยกวัดเขาปินทองค่ะ ขับเข้ามาเพียงแค่ สองจุดสาม กิโลเมตร ตรงแยกวัดเขาปินทองนะคะ จะมีตลาดนัดตอนเย็นด้วยค่ะ ห่างจากแยกถ้ำเขาบินนะคะ เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตัวเมืองราชบุรีนะคะ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร จากสี่แยกบางแพนะคะ ถนนเพชรเกษม สามสิบ กิโลเมตรค่ะ และขับรถมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ โดยวัดระยะทางค่ะ จากขนส่งสายใต้ใหม่เพียงแค่ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร ก็จะมาถึงที่ดินโครงการภูรีแลนด์สี่นี้แล้วค่ะ
ส่วนท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามค่ะ หรือนัดดูที่ดินได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก เก้า เก้า แปด หนึ่ง ค่ะ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ แอท เอส จี อาร์ สี่ หนึ่ง สอง หก เอ็กซ์ นะคะ ทางที่ดินออนไลน์พร้อมให้คำปรึกษาและจัดหาที่ดินโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญค่ะ ก่อนไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ